ฟิลิปปินส์หน้าแหกยับ อินฟลูปินท้าล้างแค้น โดนถล่มจนลบโพสต์แทบไม่ทัน คอมเมนต์คนฟิลิปปินส์ต่อศึกกระเทยสุขุมวิท11 อินฟลูฟิลิปปินส์ไม่ยอมศึกกระเทยไทย ฟิลิปปินส์สุขุมวิท11 ถึงขั้นประกาศทวงคืนศักดิ์ศรีจนคนไทย เข้าไปถล่มยับ พร้อมเปิดคอมเมนต์คนฟิลิปปินส์คิดยังไงพ่ายแพ้ในวันที่ 4 มีนาคม วันกระเทยผ่านศึก ล่าสุดยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างล้นหลามกับกรณีที่กระเทยไทยได้รวมตัวกันที่สุขุมวิทซอย 11 เพื่อที่จะทวงคืนศักดิ์ศรีหลังจากที่กระเทยไทยถูกกระเทยฟิลิปปินส์หาเรื่องจนนำไปสู่วันกระเทยผ่านศึกวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาที่เหล่ากระเทยมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายซัดใส่กระเทยฟิลิปปินส์กันนัวสุดๆล่าสุดเรื่องนี้ดูจะลุกลามเป็นวาระแห่งชาติกันแล้วโดยพบว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งที่ออกมาประกาศศึกหลังจากพ่ายแพ้ในสมรภูมิสุขุมวิท11 โดยบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็มีกระเทยไทยเหมือนกัน หากคนไทยยังคิดที่จะสู้กับคนฟิลิปปินส์ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในศึกนี้ ฉันก็จะสู้กับกระเทยไทยที่นี่เหมือนกัน เรื่องนี้ทำเอาคนไทยเข้าไปถล่มใน Facebook ของอินฟลูคนนี้อย่างยับยับ โดยเฉพาะคนไทยที่เข้าไปโพสต์ภาพศึกกระเทย เมื่อวันที่ 4 มีนาคมพร้อม ถึงกับคอมเมนต์ในเชิงอธิบายว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะพวกคุณทำพวกเราก่อน ถ้าดีมาก็ดีกลับ แต่ถ้ามาทำร้ายคนของเรา พวกคุณก็จะได้รับบทเรียนที่สะสมกลับไปเหมือนกัน นี่คือคลิปต้นเรื่องที่จุดชนวนศึกกระเทย อย่าคิดว่ากระเทยไทยจะยอม และมีคอมเมนต์หนึ่งของคนไทยที่โพสต์เป็นภาษาตากาล็อก เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง จนเจ้าของคอมเมนต์มาบอกว่าเข้าใจแล้วค่ะ ในขณะที่บางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงล้อเลียนเช่น โพสต์รูปกระเทยที่โดนคนไทยต่อยน่วมจนตาปิด และเขียนข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย มาดูสภาพมิสซอย 11 ของฟิลิปปินส์ ถ้าจะสู้กับคนไทย ก็หาทางออกจากคุกให้ได้ก่อนนะ มีหลายคนรอล้างแค้นอยู่ อยากจะโดนแบบเมื่อวานหรอ จนอินฟูคนดังกล่าว ถึงกับต้องมุดหนีหัวหายไป จนต้องลบโพสต์ไปในทันที ในขณะเดียวกันก็มีคนเอาเรื่องศึกกระเทยไปโพสต์ตามบอร์ดสาธารณะต่างๆ และมีคนฟิลิปปินส์เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ เช่น นี่ถึงเป็นเหตุผลให้แอนจักรพงศ์ซื้อลิขสิทธิ์ MU เพื่อให้ไทยเข้ารอบ top five คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม้ความเป็นกระเทยของฟิลิปปินส์จะสู้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยคนไทยก็อิจฉาที่เรามีนางงามจักรวาลถึง 4 คน พร้อมกับสัญลักษณ์ว่าหากเป็นกระเทยต้องไปไทย เป็นผู้หญิงสวยใสต้องไปฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตั้งใจว่าจะมาเที่ยวเมืองไทยซะหน่อย หวังว่าจะไม่โดนรุมกระทืบนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพูดตรงๆเลยนะ ตอนนี้ฉันสับสนมากๆ ความรักชาติแบบไม่ลืมหูลืมตา บอกฉันว่าให้ฉันเข้าข้างคนฟิลิปปินส์ แต่ในทางปฏิบัติฉันกลับรู้สึกว่าต้องเข้าข้างคนไทย เพื่อที่ในอนาคตเพื่อฉันจะได้เข้าถึงการผ่าตัดแปลงเพศในราคาถูกบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่ไทยชนะก็เพราะตบกันที่เมืองไทยนี่แหละนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในที่สุดก็มีโอลิมปิกของกระเทยในอาเซียนสักที เราควรทำให้มันเป็นการแข่งขันกีฬาที่จัดทุกปีไปเลย คอมเมนต์ต่อมาว่ามาที่ฟิลิปปินส์สิ หากอยากสู้ศึกรอบ 3 ที่ตองโดเมืองมะนิลา สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าคนไทยต้องรักกันแบบนี้อย่าให้ชาติอื่นมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นไทย ถ้ามองอีกมุมมันเป็นการบ่งบอกว่าคนไทยยังรักกันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยู่แล้วสร้างปัญหาก็ควรจะขับไล่ออกไปให้หมดเลยไอ้พวกนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าอยู่ไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้ว่าก่อน take off ที่สนามบินบรรดาเหล่าสาวสองสวยไทยเราจะไปจัดให้อีกสักยกไหมเผื่อพวกนางอยากจะลาขาดจากไทยไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแต่เป็นการแก้ปัญหาที่รวดเร็วและตรงจุดที่สุดสะใจมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกต่างชาติที่มาอวดเก่งก็เชิญ get out ออกไปจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ควรให้กลับเข้าไทยได้อีกนะคะ คนแบบนี้ที่มากระทำตัวนิสัยแย่ๆ ต่อไปต้องห้ามเข้าไทยอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปล่อยกลับได้ไงกฎหมายไทยอย่างน้อยทุกคนมันผิดเรื่องวีแน่นอน ใช้ฟรีวีซ่าท่องเที่ยวที่อยู่ได้ 30 วันแต่กลับมาทำงานแบบนี้ก็เอาผิดได้แล้ว แถมยังมีบางคนคือเข้าข่ายลักทรัพย์และทำร้ายร่างกายด้วยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับไปให้ปาเกียวซ้อมดีๆนะ แล้วกลับมาใหม่ประเทศไทยและมวยไทยยินดีต้อนรับจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากระเทยฟิลิปปินส์ไม่เห็นเก่งเหมือนตอน 20 คนไปรุมเขาเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลับไปหากินที่ประเทศของตัวเองเลย ทำร้ายคนไทยขนาดนี้ไม่ว่าจะชาติไหนจำไว้ อย่าทำสันดานแบบนี้กับใคร มาหากินในชาติของเขาแล้วทำนิสัยระยำอีก ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมา ฉันรักคนไทยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชื่อแล้วบรรพบุรุษไทยทำไมถึงคงชาติไทยได้มาจนถึงทุกวันนี้ ดูได้จากเหตุการณ์นี้เลย คอมเมนต์ต่อมาว่า น่าจะบอกล่วงหน้านะครับ จะได้จัดนวมให้เก็บค่าชมชาวต่างชาติมีกี่คู่จัดไปครับ รายการวัน คอมเมนต์ต่อมาว่าปัญหานักท่องเที่ยวทำตัวกร่าง แฝงเข้ามาเป็นมาเฟียหากินในไทย กดหัวคนไทย เห็นว่าคนไทยเป็นคนยอมง่ายๆ เลยพากันเอาใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หากินที่ประเทศไทย อยากได้ประเทศเขากะเทยฟิลิปปินส์หน้าด้านจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าชุดนี้อยู่ยุคอยุธยานะ ไม่เสียเมืองแน่นอน คอมเมนต์จะบอกว่า รุมไม่พอยังไปโพสต์ให้เดือดอีก พอโดนก็บอกประเทศไทยเป็นเพื่อนปิน เพื่อนทำกันแบบนี้เหรอจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาว่า ไม่ตายก็บุญแล้ว ขนาดพวกชายไทยแท้ยังไม่อยากยุ่งพวกนางเลย บางคนนี่ลูกศิษย์น้องตุ้มเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาว่า ถ้าเป็นประเทศมันตำรวจไม่เอาไว้แบบนี้หรอก คงจับคนไทยติดคุก แต่ตำรวจไทยไม่จับ แต่ส่งกลับประเทศเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาว่า น่าจะเชิญน้องตุ้ม ปริญญาไปสอยมาหนักๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าเพิ่งไปรอก่อน เก่งนักไม่ใช่เหรอจ๊ะ มาจัดอีกสักหนึ่งแมตช์สิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยวมันก็ไปด่าคนไทยลงโซเชียลอีกพวกสวะนี่ อย่าได้ให้พวกมันกลับเข้ามาเหยียบในไทยอีกนะ มาหากินบ้านเราแล้ว ยังมาทำตัวสถุนกลางไปอีก แหมอยากแจมด้วยมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจำไว้ฟิลิปปินส์อย่ามาสร้างในประเทศคนอื่นเขาครั้งหน้า ถ้ากลางอีกจากกระเทยต้องกลายเป็นกระสือแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นในคลิปชูนิ้วแม่แม่แม่กับเต้นเยาะเย้ย คนไทยที่เป็นกระเทย งงมาก ไปทำเขาอะไรขนาดนั้นเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปให้พ้นพวกไม่รู้จักบุญคุณแผ่นดินไทย อาศัยประเทศไทยทำมาหากินยังไม่สำเนียกเจียมตัว และยังมีอีกเยอะ พวกต่างชาติทำตัวกลาง กฎหมายทำอะไรไม่ได้มากก็กฎหมู่นี่แหละ ใจดีเกินไปก็ถูกรังแก เราคนไทยเจ้าของประเทศอย่ายอมให้ต่างด้าวรังแก ส่วนคนที่ดีเราก็ต้อนรับอย่างดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจอซะบ้าง หายยกทีมไปเลย ต่างชาติหลาย ๆ ประเทศแอบลักลอบมาทำงานในไทยเยอะมาก อย่าคิดว่าจะเสรีแล้วจะมาทำอะไรก็ได้ ที่คนไทยไปบ้านเขาตรวจสอบเคร่งครัดมาก อย่าให้เป็นช่องโหว่ของต่างชาติได้ ทุกคนรู้ตม.กับตำรวจไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คงไม่กล้าเข้าไทยอีกแล้วละมั้ง เดี๋ยวโดนรุมยำ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ